ผมต้องการคุยกับหมอมณฑลตามลำพัง ผมเป็นคนจัดฉากคดีลูกสาวหมอ พอจุ๋มตายผมก็โทรหาเพื่อนผม มาช่วยทำลายหลักฐาน ลบลายนิ้วมือทั้งหมดในห้องนอนแล้วก็ตรงราวบันได
แกปิดปากมาสิบกว่าปี แล้วทำไมถึงจะมาสารภาพตอนนี้ ฉันมั่นใจว่ามันไม่ใช่มโนสำนึกของแก
ผมสารภาพแล้วคุณหมอก็ต้องสารภาพเหมือนกัน ฆาตกรที่ฆ่าตะวันฉายคือใคร
โอ้นี่จะมาต่อรองกับฉันอย่างนั้นเหรอ ได้ ฉันจะบอกให้ว่าฆาตกรคือใคร แต่ว่าหลังจากที่แกต้องได้รับโทษตามกฎหมายก่อน ในคดีฆ่าคนตาย
ผมจัดฉากจริงนะ แต่ผมไม่ได้ฆ่าลูกสาวหมอ
อ่ะ แล้วทำลายหลักฐานทำไม ยังไงอ่ะ แล้วไปลบรอยนิ้วมือทำไม
เพราะมันเป็นลายนิ้วมือของผู้ชายอีกคนหนึ่ง ลูกสาวหมอมีชู้
พูดอะไรเนี่ยป้าทะลึ่งนะ อืมนะพูดก่อนเดี๋ยวค่อยพูดให้ฟัง จริง
ช่วงหลัง
สิ
จุ๋มทำตัวแปลกๆนะ ชอบแอบคุยโทรศัพท์
นะ
แล้วก็ไม่ค่อยหาเรื่องทะเลาะกับผม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ เออแค่นี้ก่อนนะ
กลับบ้านดึก แล้วก็อ้างว่ามีประชุม ผมโทรเช็คไปที่บริษัทแล้วเรื่องที่จุ๋มพูดกับผมทั้งหมดเป็นเรื่องที่โกหก ผมก็เลยสงสัยว่าจุ๋มน่าจะมีคนอื่น ผมไปก่อนนะ อาทิตย์นั้นผมมีสัมมนาที่ชะอำสองวัน ผมขับรถไปที่ชะอำแล้วเนี่ย ผมตัดสินใจที่จะตีรถกลับมาที่กรุงเทพ ดม ทำแบบนี้ได้ยังไงพาผู้ชายมานอนในห้องได้ยังไง
แล้วที่คุณทำกับฉันล่ะ คุณก็แอบไปมีอะไรคนอื่น
แต่ผมไม่เคยผู้หญิงคนไหนมาละลานคุณนะ นี่มันเตียงนอนผม บ้านของผมคุณทำแบบนี้มันมันหมิ่นศักดิ์ศรีกันมากเกินไปนะ
คุณเอกพจน์ คุณรู้ไหมฉันมีอะไรกับผู้ชายคนนี้แค่ไม่กี่ครั้ง แต่มีความสุขมากกว่านอนกับคุณนับครั้งไม่ถ้วน ลีลาบนเตียงของคุณน่ะมันไม่ได้เรื่องไงสู้เด็กก็ไม่ได้
จอม ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ ทำแบบนี้ได้ยังไงวะฮะ ทำแบบนี้ได้ยังไง
คุณเอก
ทำแบบนี้ได้ยังไง
คุณเอก
พูดแบบนี้ได้ยังไง
อย่า
ฮะ
อย่า
อย่ายุ่งกับกู ทำแบบนี้ได้ยังไง นี่เดี๋ยว ทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะทำอย่างนี้ได้ยังไง บอกว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่ผมขอทำอย่างนี้ได้ยังไงไป ไป